เฮ้ย
เป็นอย่าง
เพิ่นห่วงเอื้อยเพิ่นมาอุ้มข่อยเดี๋ยวนี้ อุ้มข่อยเดี๋ยวนี้ อ้าวไหนกันเนี่ยนั่นแหละ จะแพงมันหลายแล้วมันกลับเป็นจังซั่นล่ะ เออ เฮ้ยบ่บัดนี้นะ
เอ้ยมาขี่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 
น้องมันมันแพงมันหลายวันนี้อ้ามันเอาแต่ใจได้วันนี้นะ เออ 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 มันดื้อมันดื้อมันสลาด เออ
That's a dangerous dog.
จะเอาใจมันหลายจะ spoil มันหลายกว่าหมู่เด้เห็นบ่มันเก่งกว่าหมู่ด้วยนะ เฮ้ย <laughs> เบิ่งนิสัยมันสิล่ะ เออ
อย่างนี้นั่น
นิสัยมันเปลี่ยนไปไวบ่จะ spoil มันหลาย
Nothing.
นิสัยมันบ่คือหมู่แล้ว
Nothing. เฮ้ยอย่างนี้นั่นโอ้ โอ้ยอย่างนี้นี่
เอ้า ไหนก็หาย
หายวะ
เออแล้วมันนอนหมูบอยู่แจ้อยู่มุมไหนก็บ่เห็นแล้วมันนั้น
ไปเล่นโอ้ตก
เออ เอา
ข้างในไผ่นั่น is a bird.
เอาเอาสิออกคอกก็เป็นแล้วปะนี่
ก็อาคาเป็นนี่คนมา
เอาเบิ่งแล้วไปสิเบิ่งเอ้ย ตลกแท้ว่า
No, no.
อืมอืมแต่ละนางโครีอยู่แต่ละนางโครี โครีนางโกซี่
เป็นอย่างหนึ่งควายอ่ามากินกับควาย
อืม
เอ้ยมากินเฮ้ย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 มันเป็น You're not going to my backpack.
อืม
Mom wanna go in the backpack to school with me. No, no, no.
อืม
You can't learn.
เออหยอกกันแล้วก็ค่ะ
กวน กวนกวนกวน
นี่
เฮ็ดอหย่างเท่านั้นโอ้เฮ็ดแต่นั่น
เบิ่งน้องเพิ่นเบิ่งน้องเพิ่นเอา เออเบิ่งน้องเพิ่นเพิ่นเอาใจมันหลายเบิ่งมันนั่น เบิ่งมันนิสัยมัน เออ เบิ่งเพิ่นเอาใจมันหลายนิสัยมัน เอออ่อน เออ อุ้มค่อยเดี๋ยวนี้เห็นบ่ควันขางงงงง
โอ้ขายตัวนี้อายะคุย
อืม เอาเอามันย่านเด้อลูก
โอเค
เออ
เอาติงอยังนั้น มาเอาขี้นั่น
หางเดขึ้นกับบ่ได้ว่าแต่น้องสิขี่
หมานี่หมา
หางเดบ่ได้ว่าแต่น้องสิขี่แล้ว
ขี้นั่น
เออ
ตัวนั่นขี้ลาย
กดย่างไปหากดซี่โดจับซองให้เพิ่น
โอ้ย Come with me. Come with me, kids. มันเนี่ยมีเหรอวะ ได้ปกติตัวนั้นอุ่นๆอยู่นั่น
อืม
สบายอยู่นั่น
อืมสบายโพด
เฟอร์รี่สบายอยู่นั่น
อืม
ไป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  go go go.
อืมไปหาโกซี่บน เออหยอกกันเป็น <laughs> หยอกกันเป็นละ <laughs>